สวัสดีปีใหม่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้แลนแลนพาเที่ยวกำลังจะพาเพื่อนๆเดินทางไปที่ตลาดนัดบอนสีจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เราจะไปตามอัปเดตราคาบอนสีกันที่สุพรรณบุรีค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆมาถึงที่ ตลาดนัดบอนสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังวัดป่าเรไรค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเดินชมบอนสีไปอัปเดตราคากันนะคะ มาแวะร้านแรกกันค่ะ มาชม ต้นนี้คืออะไรคะเนี่ย
หยกมรกตครับ
หยกมรกต ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะต้นนี้
ตอนนี้ปล่อย 3,500 ครับ
3,500 นะคะ หยกมรกต
สะท้อนแสงสีสุกครับตอนนั้น
มั่งมีสีสุข ชื่อแปลกดี ราคาเท่าไหร่คะต้นนี้
550ครับ
550แล้วต้นนี้ราคา
แม่กุสุมาครับ
เท่าไหร่คะ
500ครับ
500แล้วต้นนี้ราคา
นั่นแก้วกัลยาครับ
แก้วกัลยา
1,200 ครับ
ราคา
1,200ครับ
1,200อันนี้ของขวัญหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับไม้บอนกาบครับ
บอนกาบราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ 1,500 ครับ
1,500แล้วต้นนี้ราคา
อันนี้สุรพล
สุรพลราคา
800ครับ
800
ครับ
อ๋อนี่จอมทัพเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อจอมทัพนี่ราคาเท่าไหร่คะ
800ครับ
800นี่จุฬาลงกรณ์นะคะ
ครับ
โอเคแล้วต้นนี้ราคาอุ้ยต้นนี้ใบแปลกจังเลย ต้นเนี้ย
พิรามณีครับตัวนี้
ศิลามณีราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ 1,200 ครับ
1,200ร้านนี้ขายออนไลน์ไหมคะ ขายออนไลน์ไหมคะขายส่งฝากเบอร์ได้นะคะจะฝากเบอร์ไหม
ได้ครับ
เบอร์อะไรคะ
092ครับ
092
567ครับ
567
6398ครับ
6398ค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ
ชื่อสุครับ
สุนะคะ
ครับ
ค่ะ บอนร้านน้องเขาสวยๆนะคะต้นนั้นชื่ออะไรคะต้นใหญ่นะคะ
เนี่ยครับ
ค่ะ
อันนี้ไก่ฮาวายครับ
ไก่ฮาวายราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้เป็นไม้จอมันครับผ่าไปแล้ว
อ๋อนี่มาโชว์
ก็ขายอยู่ครับ
ขายราคา
อันนี้แค่1,000ครับ
1,000เพราะว่าเป็นไม้จอมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
และนี่ราคาสองต้นนี้สวยจัง
ต้นนี้พรหมสีครับ
ราคาเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ 2,500 นี่ 4,500 ครับ
โอเคต้นเล็ก 2,500 ต้นใหญ่ 4,500 นะคะ อุ้ยบอนสวยๆแล้วก็ชื่อแปลกๆทั้งนั้นเลย ชื่อแปลกๆเลยร้านนี้ เพื่อนๆท่านใดสนใจโทรมาได้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ชายชนนี่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ก็มีตั้งแต่1,000ขึ้นไปครับถ้าต้นป้ายครับ
ถ้าป้ายราคา 1,000 ขึ้นนะคะ และต้นนี้เขาชื่ออะไรคะเนี่ย
ปานตะวันครับ
ปานตะวัน
ครับ
ราคาเท่าไหร่คะ
ต้นใหญ่นี่1,000ครับ ต้นเล็ก800
อ๋อจะมี1,000จะมี800จะมี
ครับ
อ๋อมีสองราคานะคะ
800 ครับ
อุ้ยสวยเนาะ ดูใบเขาแปลกมากเลย นี่คืออะไรคะเนี่ยไก่อะไรเอ่ย
นี่คือไก่เป็นลูกไม้ครับ
เป็นลูกไม้
ลูกไม้แนวไก่ครับ
อ๋อสวยนะเหมือนอมรินทร์เนาะ
ครับ ใช่ครับ
อย่างเงี้ยราคา500
ครับ
เหมือนกันใช่ไหมคะสองต้นนี้
ใช่ครับ
แล้วต้นนี้ล่ะนี่นะต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
มัคควาน700ครับ
มักกะวาน700
หนุมานอมพระพาครับ แต่ว่าเขาแดดเยอะก็เลยสีชมพู
ราคาเท่าไหร่คะต้นนี้
ครับต้นนี้ 300ครับต้นเล็ก
300อุ้ยน่าราคาน่ารักจังเลยแล้วต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนี่ราคาเท่าไหร่คะ
500ครับ
500
แล้วก็จะมีอันนู้นเหมือนกันนะครับ
ต้นใหญ่นั่น
ใช่ครับต้นใหญ่นั้น600กับ700ครับ
600กับ700นะคะ อุ้ยราคาบอนตอนนี้น่ารักจังเลยค่ะแล้วต้นนี้ราคาใบใหญ่ๆนี่
สีเทพารักษ์2,500
เทพารักษ์
สีเทพารักษ์ครับ
สีเทพารักษ์ 2,500น้องส่งออนไลน์ไหมคะเนี่ย
ครับ ส่งครับเหมือนกันครับ
เหมือนกันกับต้นนั้นนะคะราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะเนี่ยมี 1,500 1,400 1,500ฝากเบอร์ได้ค่ะน้องค่ะฝากเบอร์ค่ะ
มี1,400 1,500ครับ 0972026781
ช้านิดหนึ่ง
0972026781ครับ
โอเคค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจบอนร้านนี้นะคะ
เฟ
มีบอน
ซบุ๊กสีวิเชียรการ์เด้นนะครับ
สีวิเชียรการ์เด้นนะคะ Facebook โอเคค่ะ
ขอบคุณมาก
อุ้ยนี่อะไรคะเนี่ยสวยจังเลยเนี่ย นี่เขาชื่ออะไรคะ พญาเสวกราคาต้นหนึ่งตกอยู่ที่เท่าไหร่คะ กระถางละ200พญาเสวกกระถางละ200นะคะอุ้ยสีเด่นจังเลย เด่นมาตะไกลเลยค่ะพญาเสวก ขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะสองต้นนี้ค่ะชื่ออะไรคะ
นางรักสดครับ
นางรากสดนะคะอุ้ยสีเขาสดจริงๆเลย ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ไซส์นี้อยู่ที่8,000 ครับ
8,000
เริ่มมีหัวแล้วครับ
8,000 อ๋อเท่ากันไหมคะสองกระถางนี้เท่ากันไหมคะ
เริ่ม เท่ากันครับ เท่ากันครับ
ราคา 8,000นะคะแล้วต้นนี้ล่ะคะ
ต้นนี้ นารีบูรพาครับ
นี่นารีบุรพาเหรอ
4,500ครับ
4,500
ครับ
โอ้ยนานๆเจอนะนารีบุรพาเนี่ยไปเดินมาหลายที่แล้วนี่ล่ะคะเนี่ย
ต้นนี้เขื่อนป่าสักครับ
เขื่อนป่าสักราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
4,500
4,500
ตอนก่อนเริ่มมีหัวแล้วครับ
บอนร้านนี้ทำไมสีสดสวยจังเลย
มีชื่อมีเพชรจอมทองครับ
นี่ เพชรจอมทอง
เพชรจอมทอง
6,500แล้วนี่ล่ะคะ เม็ดเพชรมณฑลราคาเท่าไหร่คะ
นี่ครับ6,500ครับ
6,500นี่บอนมีชื่อทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
มีชื่อทั้งหมดครับ
แล้วต้นนั้นล่ะคะนี่ค่ะใบค่ะ
นี่ครับ อันนี้เจ้าสาวครับยังรอเจ้าบ่าวมาเอาอยู่ครับ
อันนี้รอเจ้าบ่าวอยู่ใช่ไหมคะ
ครับครับ
ราคา6,000และที่ถัดไปล่ะคะ
ฟอร์มโต นี่เพชรจอมทองครับ
เพชรจอมทองราคาเท่าไหร่คะ
7,500ครับ
7,500แล้วต้นถัดมานี้ล่ะคะ
ชื่ออะไรนะ
ขอบสีเหลือง
แต่หนึ่งเป๋าชื่ออะไรนะตัวนี้มีจำชื่อไม่ได้
ราคา4,000
เหลืองมณีอัมพวาครับ
เหลืองมณีอัมพวานี่ก็เพิ่งเคยได้ยินนะคะเนี่ยแล้วต้นถัดไปล่ะคะ
ครับ
อุ้ยทำไมบอนร้านนี้สวยจัง
ชื่ออะไรก็
ธิดาสวรรค์ราคา 5,000ค่ะ
ธิดาถวายครับ ฝั่งนู้นก็มีนะครับ
โอเค
เหมือนร้านเดียวกันครับฝั่งนู้นมีหลายชื่อ
อันนี้ คือม่วงมงคลใช่ไหมคะ
อันนี้ ไม่ใช่ครับจังหวัดพัทลุงครับตับจังหวัด
ไม่ใช่ ตับจังหวัดใช่ไหมคะจังหวัดพัทลุงโอ้สวยอ่ะราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะกระถางหนึ่ง
ครับ ไปนี้ แป๊บนึงครับ2,000ครับ
ราคา2,000และถัดไปนั้นราคาที่คล้ายๆ ใช่ค่ะใช่ค่ะต้นนี้ค่ะ
ต้นไหน ต้นนี้ขุมทองครับ
ขุมทองราคา5,000 มีหัวแล้ว
มีหัวแล้ว 5,000ไซส์เล็กก็มีนะครับอยู่แถบโน้น
โอเคค่ะไซส์เล็กก็มีนะคะอันนี้คือเป็นไซส์ตั้งแม่นะคะ
ครับนี่เจ้าพญานาหมื่นครับ
เจ้าพญาอะไรนะคะ
เจ้าพญานาหมื่น
น้ำ14,500โอ้ยเป็นบอนหายากทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย และต้นนี้ราคาใบจุดๆนี่
เนี่ยแหละครับ
ค่ะเหมือน
วิมานรักครับ
วิมานรัก
7,500
7,500
มีหัวครับ
ราคาสวยมากเลยราคาดีมากเลย
ไปตั้งแม่พันธุ์ได้ครับ กาตีหมด
อ๋อฝั่งนี้
กาตีทุกวัน
จะสามารถตั้งแม่พันธุ์ได้เลยนะคะ
ครับ
บอนฟอร์มกอสวยๆค่ะ รัตนสินนี่กระถางหนึ่งอยู่ที่เท่าไหร่คะ
นี่ 3,500 ครับ
นี่ 3,500แล้วไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยละคะ
ราคาเดียวกันเลยครับ
ราคาเดียวกัน
ทางนี้ 3,500
โอเคตรงนี้3,500นะคะ
นี่ก็มีครับของดำหน่อยพญาขอมครับ
แล้ว พญาขอม
พญาขอม
ราคา 5,500
ก็มีหัวเล็กๆแล้วครับ
อ๋อนี่มีหัวแล้วสามารถตั้งแม่ได้เลย
ไซส์นี้ นะครับ
โอเคแล้วต้นสีชมพูนี่ล่ะคะ
อันนี้หนุมานประสานกายครับ
หนุมานอะไรนะ
ประสานกาย
ประสานกาย
ต้นนี้ไม่ได้ติดราคาแต่อยู่ที่ 25,000
ดีมากเลยอ่ะเหมือนกันไหมคะ3ต้น
ครับ เหมือนกันราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกันนะคะ
ราคาเดียวกันครับ
อ๋อแล้วนี่ราคาเนี่ยนี่
นี่ผมพิมานครับ
ผมพี่มานราคาเท่าไหร่คะ
ผมพิมาน 2,500ครับ
2,500 โอเคผมพี่มานนี่ราคาเท่ากันเลยใช่ไหมคะ
2,500 ครับราคาเท่ากันครับ
3 กระถางราคา2,500แล้วนี่ราคา เหมือนทางนู้นไหมไม่เหมือนเนาะ
ไม่เหมือนครับบางนั่นก็มีไม่เหมือนตัวนี้ชินบัญชรครับ
เขาคล้ายๆดำๆคล้ายๆกัน อ๋อ ชินบัญชรราคาที่เท่าไหร่คะ3,500 บาท
แต่ใหญ่หน่อยก็มีหัวแล้วมีชินบัญชรไม่ใหญ่มันจะกัดสี
อ๋อ พอใหญ่ขึ้นมาหน่อยเขาจะกัดสีชมพู
แบบนี้ครับ
โอ้ย อุ้ยสวยอ่ะนี่ก็เริ่มกัดเลยเนาะ
ใช่ครับ จะเป็นสไตล์นี้ครับ
โอ้ 7,500 บาท
ครับ
สองต้นนี้ใช่เหมือนกันไหมคะ
สี่ต้นครับมีสี่ต้นครับ
สี่ต้นทั้งหมดนะโอเค
นี่อาจารย์คงครับ
อาจารย์คงไปหลายที่แล้วไม่ค่อยเจอเนี่ย ส่วนมากจะเจอแบบสีไม่กัดอย่างนี้อ่ะ โอ้ยสวยอ่ะ สวยเนาะใบเขาแปลกอะพี่ใบเขาแปลกมากเลยนี่เนาะ
หลอดใหม่กันมาครับ
ราคาเท่าไหร่นะ
6,500ครับ
6,500โอเคค่ะโอเคค่ะ ตรงนี้ล่ะคะ
ก็จัดไป งงว่าง
โอ้ไม่ต้องไปร้านอื่นหรอกอยู่ร้านนี้แหละ <laughs> ร้านบอนสวยมากตรงนี้ค่ะ
เจ้าสาวครับ
เจ้าสาวราคาเท่าไหร่คะ
เจ้าสาวนี้ราคา 3,500ครับ
3,500ราคาเดียวกันทุกต้นเลยนะคะ
ครับ ต้นใหญ่ถนนเจ้าสาวก็มีครับที่ฟองกอนี่มันมีเล็กหน่อยครับนะครับ
โอ้ย เมื่อกี้พี่ยกให้ดูแล้วแล้วตรงนี้ล่ะคะเหมือนกันไหม
นี่ดารานพรัตน์ครับ
ตรงนี้ ดารานพรัตน์ โอ้โห
5,500ครับ
5,500
ตัดสีหมดเลยครับหลอดใหม่กัดสี
โอ้โห สุดสวย
นี่ชมพูทวีปครับ
ชมพูทวีปราคาเท่าไหร่คะ
7,500ครับ
7,500 7,500มีกี่ต้น
มีสองต้นครับ
สองต้นนะ
ชมพูทวีป
โอเค
นี่เจ้าสัว
เจ้าสัว ขอดูราคาค่ะ18,000ค่ะเจ้าสัวค่ะ
18,000 ครับฟอร์มกอครับ
ฟอร์มกอสวยมาก
ครับฟอร์มกอ
นี่เขาโตเต็มที่จะต้นใหญ่ไหมคะ
ไซส์
จะคล้ายๆอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
จะใหญ่กว่านี้ครับครับครับแต่นี่มันเป็นเจ้าปอแก้วครับต้นนี้
นี่เจ้าปอแก้วนะคะ
ครับเจ้าปอแก้ว
ต้นนี้ราคาอยู่ที่ไหนคะ
ต้นนี้ <laughs> เป็นตั้งแม่พันธุ์ครับไม่ได้เปิดครับครับครับ
ตั้งแม่พันธุ์ไม่ได้เปิดฝั่งนี้ไม่ได้เปิดใช่ไหมคะ
ไม่ได้เปิดเป็นบางต้นครับ
ต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ยต้นนี้ชื่ออะไรเนี่ย
เศรษฐีพันล้านครับ
เศรษฐีพันล้าน
มีที่เปิดก็คือไซส์ข้างหน้าครับ
ใส่ข้างหน้านะคะ
เพราะว่านี่ไว้ตั้งแม่พันธุ์นะครับ
อ๋อโอเค
ส่วนนี
นี่ราคา 20,000 ค่ะสวย
้ เมืองพิมายต้นนี้เมืองพิมาย
นี่15,000แล้วต้นนี้
นั่นเจ้าสัวครับส่วนนู่นเพชรจรัสผลเอ้ยเพชรจอมทองครับเพชรจอมทอง
เจ้าสัว 18,000
เมืองพิมายอยู่ที่50,000ครับ
แล้ว อันนี้50,000
เมืองพิมายต้นนี้
ต้นนี้50,000นะคะ แล้วต้นนี้ค่ะ
ล้านครับ
เศรษฐีพันล้านเหรอ
จะต้องตอนหนาวหน่อยครับเศรษฐีพันล้านครับ
อ๋อ อ๋อแล้วต้นนี้พี่ปล่อยไหมคะ
ราคาข้างกระถางอยู่ที่
ข้างกระถาง
8,000ครับ
อ๋อต้นนี้ราคา8,000ทำไมเขาเหมือนเพชรเจ็ดสีจังอ่ะพี่
เหมือนครับแต่กระดูกไม่ค่อยเหมือนมันจะคล้ายกันครับ
เนาะ ต้องดูที่กระดูกใช่ไหมคะต้องคนดูเป็นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคพี่รบกวนพี่ฝากเบอร์หน่อยค่ะ
เบอร์
ไม่มีมีแต่เพจร้าน
มีแต่เพจครับ
เพจร้านอะ
เพจร้านคือมิสเตอร์จอห์นบอนสีครับ
บอกเพจ มิสเตอร์จอห์นบอนสีท่านใดสนใจบอนร้านนี้นะคะ
ต้องติดตามในเพจครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเพื่อนๆท่านใดสนใจบอนพี่คนนะคะ บอกเลยค่ะว่าเป็นบอนหายากเป็นบอนเทพๆทั้งนั้นเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะสวยมากเลย บอนร้านนี้สวยจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆท่านใดสนใจ โทรติดต่อสอบถามตามเพจเข้ามาเลยนะคะ มาชมเสน่ห์จันทร์กันค่ะนี่คือเรียกจันทร์อะไรคะเนี่ย
จันดำค่ะ
จันทร์ดำราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ต้นเล็กอะค่ะ ต้นที่ไม่มีลูกอะค่ะ อยู่ที่700ค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้ามีลูกด้วย1,000ค่ะ
ถ้ามีลูก1,000ใช่ไหมคะ และนางไหมต้นนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
1,300ค่ะ
1,300แล้วต้นนี้คืออะไรคะ
ต้นนั้นเลมอนค่ะ
เลมอนราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาเท่าไหร่คะ700ค่ะ
700 บัวแดงต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ต้นนั้น150ค่ะ
150และนี่ราคาเสือพานใช่ไหมคะ
เสือพานค่ะเสือพาน1,300 เหมือนกันค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ ราคา
1,300
1,300แล้วต้นถัดมานี่ราคา
อันนี้เป็นแบ็คเมจิกค่ะ
แบล็กเมจิกราคาเท่าไหร่คะ
150ค่ะ
150บอนสวยๆอีกร้านหนึ่งค่ะในถังนั้นไม่ขายเหรอคะ
ขายต้นเดียวแล้วต้นนี้เก็บ
อ๋อ
มาโชว์
อ๋อต้นนี้มาโชว์คืออะไรคะต้นนี้ชื่ออะไรคะ
เป็นลูกไม้ยังไม่ทราบชื่อ
โอ้ขนาดลูกไม้นะเนี่ยอ๋อต้นนี้มีชื่อไหมคะ
ดอนเจดีค่ะ
ราชินี
ดอนเจดี
ดอนเจดีราคาที่เท่าไหร่คะ
2,000ค่ะ
2,000แล้วต้นนี้ราคาชื่ออะไรคะ จอมทัพราคาที่เท่าไหร่คะ
800
800 800แล้วต้นนี้ กวนอูราคาเท่าไหร่คะ450แล้วต้นนี้ราคา อุ๊ย
แผ่นดินทำแผ่นดินทอง
แผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ราคาเท่าไหร่คะ
เปิดไว้2,000
เปิดไว้2,000นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจก็คือคุยตกลงราคากันได้โอเค โอเคแล้วต้นนี้ราคา
ต้นนี้พระนคร
พระนครราคาเท่าไหร่คะ
500ค่ะ
500แล้วนี่
จันทชนค่ะเท้าจันทชน
เท้าจันทชมราคาเท่าไหร่คะ
4,500ค่ะ
4,500เขาเหมือนอะไรนะ
เท้าที่รัตนาศูนย์ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ทำไมเขาสวยจังเลยอะ ทำไมบอนสวยๆทั้งนั้นเลยนี่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่นี่สี
ต้นนี้คือไม้จอมต้นนี้คือไม้หัว
อ๋อแต่สีเขายังไม่จัดเนาะต้นนั้นสียังไม่จัดราคาเท่ากันใช่ไหมคะ
ต้นนี้เปิด6,000ค่ะไม้หัว
ต้นนี้ อ๋อต้นนี้ไม้หัวเปิด6,000โอเคแล้วนี่ล่ะคะ
ต้นนั้นเจ้าคุณพระคลังค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
2,000
2,000แล้วต้นนี้ล่ะคะ
นางตะเคียนทอง
ราคา 1,500นะคะ ฝากเบอร์ได้นะคะ
06
06
455
455
84150
84150
ค่ะ
โอเคค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจไม้นี่นะคะ ตามนี้เลยค่ะโทรมาสอบถามได้เลยค่ะ บนร้านนี้สวยค่ะแต่อาจจะไม่ได้ราคาฝากเพื่อนๆทุกต้นนะคะนี่มีชื่อไหมคะ
อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะพี่
เป็น
เป็นลูกไม้กระสี
ลูกไม้กัดสีนะคะ
ใช่ค่ะ
ถาดนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
กระถางละ350 บาทค่ะ
ทุกกระถางเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่4 นิ้วอะค่ะ
อ๋อกระถาง 4 นิ้ว 350ราคาน่ารักมากเลยค่ะนี่เหมือนกันไหมคะถาดนี้เหมือนกันไหมคะ
กระถาง 4 นิ้ว 350 หมดเลย เหมือนกันค่ะพี่
เหมือนกันนะคะ ตรงนี้มีชื่อไหมคะ
อันนี้จะเป็นไก่ราชาวดีค่ะพี่เป็นลูกไก่ราชาวดี
ไก่ราชา กระถางหนึ่งอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อันนี้เขาก็จะขายอยู่แล้วแต่ที่นะคะ บางที่ก็ประมาณ1,000 ถึง 2,000
อ๋อ และต้นนี้ล่ะคะ
ต้นนี้จะเป็นไก่ น่าจะเป็นไก่อมรินทร์ค่ะพี่ตัวที่สอง
ราคาที่เท่าไหร่คะ
ประมาณราคาก็ไม่หนีกันมากค่ะพี่1,000 ถึง 2,000เหมือนกัน
โอเคค่ะ โอเคค่ะ น้องฝากเบอร์ได้นะคะ มีขายออนไลน์ด้วยไหม
มีค่ะมีสวนอยู่ที่ ตำบลสวนแตงค่ะ
อ๋อ ฝากเบอร์เลยค่ะ
064ค่ะพี่
064ค่ะ
914
914ค่ะ
1416ค่ะ 1416
1416โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจบอนร้านนี้นะคะ ราคาน่ารักมากเลยค่ะ โทรติดต่อสอบถามเบอร์นี้เลยนะคะ น้องเขามีสวนด้วยนะคะ บอนที่บ้านก็คงจะเยอะมากเลย
ค่ะเยอะเยอะกว่านี้ค่ะ
คือ <laughs> นี่ขนมาแค่ส่วนหนึ่งนะคะ แต่บอนน้องเขาสวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บอกเพื่อนๆเลยนะคะว่าที่สุพรรณบุรีนี่บอนสวยมากเลย ส่วนมากจะเป็นเจ้าของฟาร์ม เจ้าของสวนมานั่งขายเองนะคะ บอนราคาน่ารักน่ารัก แล้วก็เป็นบอนหายาก บอนสวยๆหายากเยอะเลยค่ะ มาเดินสุพรรณบุรีไม่น่าจะผิดหวังนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะเก็บบอนเชิญมาได้ค่ะ มาดูบอน เบบีกระถางเล็กๆกันค่ะ ตรงนี้เป็นบอนมีชื่อไหมคะ
มีปีกกินรี
ปีกินารี
มีหนุมานเข้าเฝ้า หงเหิน หงสุวรรณ
อ๋
บรรพการค่ะ
อ ราคาอยู่ที่เริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่คะ
100 บาทจ้า
100 บาท ราคาน่ารักมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็มีชื่อนะคะ
ค่ะ
นี่อะไรคะเนี่ย เมืองพลเหรอ
ค่ะเมืองพล
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
500จ้า
500ค่ะ ถาดนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่500เหรอคะ
จ้า
อ๋อ ถาดนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่500ค่ะ แล้วพรสวรรค์นี้ราคาเท่าไหร่คะ
1,800จ้ะ
อันนี้หนวดเขี้ยวราคาเท่าไหร่คะ
1,200ค่ะ
และนี่ราคา
เท่ากันจ้ะ
นายพันเรือง ต้นนี้ราคา
อันนี้อาทิตย์อุทัยค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
1,500จ้ะ
1,500อันนี้ไก่อะไรเนี่ย
ไก่สมพงค่ะ
ไก่เสริมพงราคาเท่าไหร่คะ
1,300จ้า
1,300แล้วต้นนี้ราคา
ไก่ทองประเสริฐค่ะ
ไก่ทองประเสริฐราคาเท่าไหร่คะ
400จ้ะ
400แล้วต้นนี้ใบแหลมสวยเนี่ย
เป็นเรื่องลูกไม้ค่ะ
เหลืองลูกไม้ราคาเท่าไหร่คะ
500ค่ะ
500แล้วชมพูทวีปนี่ราคา
2,500จ้า
2,500แล้วอันนี้คือยอดมงกุฎ
ยอดมงกุฎ
ราคาเท่าไหร่คะ
1,300จ้ะ
1,300แล้วไก่สวยๆนี่ราคา
400ค่ะ
ไก่ต้นนี้400แล้วข้างในนั้นโชว์หรือว่าขายคะ
ขายค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
ไอ้ 2,500จ้ะ
2,500 แล้วต้นนี้นะคะ
อันนี้5,500
5,500น้องฝากเบอร์ได้นะคะ
ค่ะเบอร์ 09886116
เบอร์ 0988611681 1687 โอเคค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจบอนร้านนี้โทรมาสอบถามติดต่อได้นะคะ
1687ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บอนฟอร์มกอใหญ่ๆสวยๆ ฟอร์มกอต้นใหญ่นี้ชื่ออะไรคะ
มนต์สวรรค์ค่ะ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อันนี้อยู่ที่10,000ค่ะ
10,000 ฟอร์มกอใบสวยมากเลยค่ะใหญ่เบ้อเริ่มเลยแล้วถัดมานี่ละคะ
อันนี้เป็น
ลูกไม้
ลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้อุ้ยขนาดลูกไม้นั้นนะทำไมสวยอย่างนั้นราคาเท่าไหร่คะน่ะ
อันนี้อยู่ประมาณ1,500
1,500ครับ
1,500แล้วถัดไปนั่นละคะ
นี่ก็ลูกไม้ครับ
อันนี้ก็ลูกไม้เหมือนกัน
นี่ก็ลูกไม้ทำไมลูกไม้สวยจังเลยราคาเท่าไหร่คะ
ครับผม
อันนี้อยู่ที่ 9,000ค่ะ
9,000 ครับ
9,000ต้นนั้นกับต้นนี้เหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนครับอันนี้ก้านดำตรงนู้น
ไม่เหมือนค่ะ อ
ก้านัเขียวครับ
นนี้เป็นก้านสีดำค่ะ
แต่ใบออกจะคล้ายๆกัน ลูกไม้เหมือนกันครับ
อ๋อ ลูกไม้เหมือนกันต้นนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
คนละอย่าง
อันนั้นราคาเท่าไหร่
อันนั้น800ครับ
800แล้วต้นนี้ล่ะคะ
อันนั้น ไม่แน่ใจชื่อนะคะแต่อยู่ที่ประมาณ1,500
อันนั้น 1,500ไม่ จำชื่อไม่ได้
มีสองกระถางเนาะ
ใช่ครับ
ราคาเท่ากันไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะ
อัน1,200ครับ
อันนี้ 1,200
1,200กับ 1,500สีเมืองนนท์ 1,500แล้วต้นเล็กๆนี่คืออะไรคะ
ลูกไม้ครับ
ลูกไม้อยู่ที่กระถางอยู่ที่เท่าไหร่คะ
300ครับ
300แล้วสีชมพูนี่ล่ะคะสวยจัง
นี่ก็ลูกไม้ครับ
นี่ก็ลูกไม้
ครับผม
ลูกไม้ทำไมสวยอย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะต้นนี้
อันนี้750ครับ
750แล้วใบสีขาวนี่ล่ะคะ
นี่ก็750ครับ อันนี้2ต้นนะครับ
นี่ก็ 750แล้วคุณชายชนนี่ล่ะคะ
อันนี้8,000ครับ
ต้นนี้ 8,000นะคะราคาดีมากเลยแล้วต้นนี้ล่ะคะอยู่ที่กระถางเท่าไหร่คะ
ผม 1,200ครับ
1,200แล้วสีชมพูนี่ล่ะคะ
อันนี้อะไร อันนี้ไม่ทราบชื่อครับ <laughs> อันนี้1,200เหมือนกันครับ
ราคาที่เท่าไหร่คะ อันนี้พระนครป่ะคะหรือว่านางไหม
พระนครครับ
พระนครราคาเท่าไหร่คะ
นี่1,100ครับ
1,100แล้วนี่ล่ะคะ
อันนี้บางใหญ่ครับ
บางใหญ่ราคาเท่าไหร่คะ
บางใหญ่ 5,000ครับ
5,000แล้วถัดมานี่คะ
อันนี้อะไรพรกนกครับ
พรกนกราคา
4,000ครับ
แล้วใบสีเขียวนี่ล่ะคะ
นี่ลูกไม้เรียกอะไร พระเจ้าสัวครับ
น่าจะมีชื่อราคาเจ้าสัวราคาที่เท่าไหร่คะ
เจ้าสัวครับ อันนี้2,000นะครับ
2,000โอเคค่ะดูบอนร้านนี้นะคะสวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยบอนร้านนี้ฝากเบอร์ได้นะคะเบอร์อะไรคะ
086ค่ะ
086ค่ะ
165
165
1443ค่ะ
1443ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจบอนร้านนี้นะคะบอนสวยๆค่ะโทรติดต่อเบอร์นี้มาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ร้านนี้เป็นบอนเบบีค่ะบอนเบบีเยอะเลย ในถังนี้ราคาเท่าไหร่คะนี่
เป็นลูกไม้ครับ 250 บาทครับ
เป็นลูกไม้ 250ทุกต้นเลยใช่ไหมคะ
ทุกต้นครับ ต้นครับ
ทุกต้นและนี่มีชื่อไหมคะ
อันนี้อาจารย์มั่นครับ
อาจารย์มั่นราคาที่เท่าไหร่คะ
มี500 บาทกับ300 บาทครับ
500กับ300นะคะ
ครับ
อุ้ยตรงนี้ราคาน่ารักจังเลย
อันนั้น ลูกไม้เหมือนกันครับ100ครับ
100ทุกกระถางเลยนะคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นลูกไม้บอนบ้านๆครับเป็นลูกไม้บอนบ้าน
อ๋อโอเคแล้วนี่ไก่ปะไก่อะไรคะเนี่ย
ไก่เศรษฐีครับ
ไก่สถีราคาเท่าไหร่คะ
1,500ครับ
1,500
มีหัวพร้อมผ่าได้เลยครับ
ตรงนี้เป็นฟอร์มก่อตั้งแม่มีหัวพร้อมผ่าเลยนะคะ
ครับมีหัวพร้อมผ่าเลย
โอเคแล้วนี่ราคาใบไผ่นี่ราคา
อันนี้หนวดมังกรครับ
หนวดมังกรชื่อหนวดมังกรนะคะ
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่คะ
3,500ครับ
3,500พี่ยังไม่เคยเห็นเลยไปมาหลายที่แหละ
ครับ เป็นบอนเพิ่งเปิดตัวครับเป็นบอนใหม่
นี่นะคะอุ้ยเขาสวยมากเลยดูสิคะใบมีตั้งหลายสีอะสวยมากเลยอะ
ครับ อันนี้ยังไม่เต็มร่างเขาจะมีสีมากกว่านี้
หนวดมังกรนะคะ
ครับ
แล้วสีชมพูนี่ล่ะคะ
หนุมานอมพระพาครับ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
200 บาทครับ
200 บาททุกกระถางนะคะ
ทุกกระถางเลยครับ
โอเคแล้วตรงนี้ล่ะคะ
ตรงนี้ก็จะมีกวนอูครับ
กวนอู
เงากวนอู
เงากวนอู
100 เดียวครับ
100 บาทแล้วข้างหน้านี้ล่ะคะ
ครับผม ก็จะมีกวนอิมมีหงสุวรรณครับมีดาบฟ้าฟื้น
อ๋อราคาเหมือนกัน 100 บาท
ครับ 100บาท 100 บาท ครับ
โอเคค่ะ
หนวดมังกรครับหนวดมังกร
หนวดมังกร <laughs> แล้วต้นนี้ล่ะคะ
นพเก้าครับ
นพเก้าราคาเท่าไหร่คะ
4,500ครับ
4,500อันนี้หนุมาน
เข้าเฝ้าครับ
เข้าเฝ้าราคา
500 บาทครับ
500 บาททุกกระถางใช่ไหมคะ
ครับผม ทุกกระถางเลย
อ๋อแล้วนี่ล่ะคะ
หน้ากากฟาโรห์ครับ
ฟาโรยังไซส์เล็กอยู่ราคาเท่าไหร่คะ
ครับ 3,500ครับ
3,500ใช่ไหมคะ
ครับผม
อุ้ยนักราคาน่ารักจังเลย3,500น้องฝากเบอร์ได้ค่ะ
ครับ080ครับ
080
77
77
55
55
803
803โอเคค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจหนวดมังกรนะคะสนใจบอนร้านนี้โทรติดต่อมาได้นะคะ
ครับ ครับ เทพอัปสราก็มี
บอนสวยๆเทพอัศรา
ครับเบบี
เบบีราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
1,500ครับ
1,500
ครับยิ่งโตยิ่งสวยครับ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ มาดูบอนร้านนี้กันค่ะ ต้นนี้
อันนี้มิ่งมเหสีครับ
มิ่งมเหสี
ครับ
ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ต้นแม่ครับไม่ได้ขาย
ต้นแม่เอามาโชว์นะคะอ๋อ
นี่ครับอันนี้ต้นลูก
โอเคค่ะอุ้ยทำไมเขาสวยอย่างนี้
ครับใบใหญ่ครับ
ดูดิใบเบลเริ่มเลยค่ะนี่ต้นโชว์นะคะแล้วก็มีต้นลูกขายนะคะ กิลลี่นีต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ต้นนี้1,500ครับ
1,500และจันโกเมนนี้ล่ะคะ
แต่โกเมน450ครับ
450 กิรินีเนี่ยราคาเท่ากันไหมคะสองต้นนี้
ใช่ครับเท่ากัน
เท่ากันนะคะ แล้วกวักนี่ล่ะคะ
ปัก100 บาทครับ
กวัก100 บาทกวักใบโพ100 บาทค่ะเจ้ากรุงเดนมาร์กราคา250ค่ะ แล้วกวักโพเงินนี่ราคาเท่าไหร่คะ
ต้นละ 100ครับ
100เหมือนกันนะคะ มิ่งมเหสีก็คือต้นแม่เขาอยู่ตรงนั้นต้นลูกเขาราคาเท่าไหร่คะ
มี200ครับแล้วก็นี้250
200กับ 250ค่ะ
ครับ
ขุนศรีโคชคงราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้200ครับ
200กิรินีต้นเล็กนี่ราคา
300 บาทครับ
300แล้วกวนอูกวนอูราคาน่ารักจังเลย
กวนอูสองกวนอู100 บาทครับ
100 บาทกวนอูต้นเล็กดาวเพียงดินนี่ราคา
200 บาทครับ
200เท้าพันตา
400 บาทครับ
400เงาะถอดรูป
พอถอดลูก60 บาทครับ
และนี่นะคะอมพระพราต้นนี้
ต้นนี้300 บาทครับ
300แล้วจอมทัพนี่ล่ะคะ
กองทัพมี200ครับแล้วก็300
ต้นข้างหน้า200นะคะข้างหลัง300คุณนายทองม้วนหรือคุณหญิงทองม้วนต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
700 บาทครับ
700หงสุวรรณ200ลูกไม้ต้นนี้สวยค่ะ200ชายชนป้ายต้นเล็กนี่ราคา
ได้น้อยครับ450ครับ
750 450โอ้ยราคาน่ารักจังเลย
450
ชายชนป้ายแล้วนะคะ450ค่ะนางพริ้ว150 ค่ะ
ครับ
กุสุมา80 บาทโอ้ยราคาน่ารักจังเลย
80 บาทครับ
แล้วจัน
แล้วก็มีจันทร์ที่มหาโพธิ์ครับ
ราคาเท่าไหร่คะ
ต้นใหญ่3,000ครับ
3,000แล้วต้นนี้
ต้นเล็ก1,500ครับ
ต้นเล็ก1,500แล้วถัดมานี่ราคา
เป็นไก่ตองประเสริฐครับ
เท่าไหร่คะ
200 บาทครับ
200น้องขายออนไลน์ด้วยไหมคะเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ขายครับ
ไม่ได้ขายนะคะจะฝากเบอร์ไหมคะ
ฝากได้ครับ
ฝาก เบอร์อะไรคะ
089
089
524
524
1829ครับ
1829โอเคค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจบอนร้านนี้โทรมาสอบถามได้นะคะ บอนสวยๆขอบคุณค่ะ เดินไม่ไหวเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ บอนที่นี่บอกเลยนะคะว่าเยอะมากเลยค่ะ คือถามทุกร้านไม่ไหวเลยค่ะอัปเดตราคาให้เพื่อนๆดูทุกร้านไม่ไหวเลยค่ะเพราะว่าเยอะจริงๆเลยค่ะบอนที่ หลังวัดป่าเรไรนะคะตลาดนัดหลังวัดป่าเรไรค่ะบอนสวยๆบอนหายากบอนเก่าเก็บ ราคาบอนตอนนี้น่ารักมากเลยนะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจจะมาซื้อเก็บเชิญได้เลยนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะติดตามชมว่าคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมบอนที่ไหนไปอัปเดตราคาบอนที่ไหนนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ